อ่าตอนนี้ ป้านางกำลังเดินให้ดูนะคะ อ้าว เออ เอออ่ะ เอาเดินเดินเดินต่อเดินต่ออ้าวสุดยอดยา ยาหมอโจสุดยอดเลย หินฟ้าแลบทำให้ป้านางเดินได้ภายในเจ็ดวันเก่งมาก ชูนิ้วหน่อย
ยังกินอยู่ยาโรงพยาบาลเซาแล้ว
เออ
บ่กินยังกินอยู่
สวัสดีจ้าหมอโจมาแล้วป้านาง กินยาของหมอโจเจ็ดวันเดินได้ แม่นบ่เอารับ
แม่น
แม่นเอาอธิบาย
แม่นเดินได้ดีแล้ว
เออ
เจ็บมาจอกมาแก้ซื้อเอ็นใหญ่ล่ะเจ็บ แต่ยังว่า ลางมือก็เจ็บลางมือก็บ่เจ็บ
เออ
เส้นนั่นแม่ล่ะ
กินยาป้านางกินยาหยัง กินยาของหมอโจยี่ห้อหยัง
โอ้ย
ยาชาหินฟ้าแลบ
เออ
เออ
ป้าเด้
หินฟ้าแลบเนาะของหมอโจสุดยอด
สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดเกี่ยวกับโรคเบาหวานหลายๆคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็คือบางคนนี่ก็ไม่สามารถเดินได้นะครับเส้นเอ็นต่างๆก็จะมีมากมายแล้วก็ในการที่เวลาเราไปหาหมอเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานนะครับคือลุกๆนั่งๆเดินๆเนี่ยก็จะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขามีไขมันอยู่แล้ว น้ำตาลในเลือดนะครับเป็นพิษ เพราะฉะนั้นเราจะมาลดน้ำตาลในสำหรับคนที่เป็นเบาหวานวันนี้โจก็จะมาอาบอกว่ามีคลิปดีๆเด็ดๆนะครับจากคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็ ผมก็ได้ส่งให้คุณป้านะครับเข้าไป ทำการที่เอาไปดื่มนะครับซึ่งเป็นคุณป้าผมเองนะครับอยู่อุดรแต่ผมเนี่ยอยู่มหาสารคามนะท่านผู้ชมวันนี้หนุ่มสารคามก็ขาดคนสัญจรชาแนลไปนะครับในการที่จะมา เกี่ยวกับใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบซึ่งเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชมแล้วก็ส่งไปให้คุณป้านะครับได้ทานเพราะคุณป้าเนี่ยเขาป่วยเป็นเบาหวานมานานหลายปีแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าโจก็ไม่ได้สอบถามเขาว่าว่าเออเป็นยังไงมายังไงเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันแต่พอมาบ้านทีนะครับทีนี้นะครับก็ได้หามกันเลย นะครับ ถ้าได้ลุกอ่าถ้าได้นั่งแล้วเนี่ยมันลุกไม่ขึ้น <coughs> ก็จะมีอาการแบบว่าลุกไม่ขึ้นเลยปวดขามากนะครับอ่าไปถึงอ่าแบบว่าเส้นเอ็นเนี่ยมัน มันโยงใยกันไปหมดนะครับถึงถึงขนาดบริเวณเอวนะครับบริเวณเอวอวัยวะเพศนะครับ แล้วก็ไปถึงอิปินี่แหละนะครับแล้วก็เลยแบบว่า มันปวดมากอ่ะท่านผู้ชมถึงขนาดน้ำตาเล็ดแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ทำให้ลูกหลานเนี่ย เขาหลับเขานอนไม่เต็มที่และก็เป็นยังไงท่านผู้ชมก็คือว่าโอ้ลุกๆนั่งๆเดินๆเนี่ยไม่ไหวบางทีก็ต้องเข้าห้องน้ำในการทำธุระส่วนตัวนะครับชาหิน ฟ้าแลบนะท่านผู้ชมในการเปิดประเด็นวันนี้ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับนะครับคนที่เป็นเบาหวานคือน้ำตาลมันในเลือดอ่ะมันเป็นพิษนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงด้วยสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆท่านผู้ชมก็คือว่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ารู้ว่าเราตรวจ เราตรวจมาแล้วนะครับเราเป็นเบาหวานเนี่ย พวกที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีอาการหนักขาคือขาหนักนั่นแหละก็คืออ่าเหมือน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 ขาใส่บูทอ่ะเดินไม่ไหว เพราะฉะนั้นการเดินไม่ไหวเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็ ไขมันในเลือดสูงสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเดินไม่ไหวมีการหนักตัวบางคนบอกว่าโอ้ยกแข้งยกขาไม่ขึ้นเลยนะครับจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ยกขาไม่ขึ้นยกขามาแค่คืบเดียวก็ยกไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมีคลิปของคุณป้านะครับอ่าเป็นวิดีโอนะครับผมก็คงจะไม่เปิดเสียงนะครับว่าเป็นอย่างไรก็จะอาจเปิดเป็นเป็นเป็นบางบางครั้งนะครับหรืออาจจะเปิดเสียงเลยก็ได้นะครับ คือเสียงคุณป้าเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาเดินไม่ไหวท่านผู้ชมเดินไม่ไหว พอเดินไม่ไหวเนี่ยทำยังไงโจก็เลยส่งสมุนไพรชาหินฟ้าแลบเนี่ยไปให้นะครับเพราะว่าเป็นป้ากับหลานกันเองนะครับเลยส่งไปให้เขาอยู่อุดรโจอยู่มหาสารคามเนี่ยเราก็ส่งไปให้ เพราะว่าเขาเดินไม่ได้ คือคือถ้าได้นั่งแล้วลุกขึ้นไม่ได้เลยนะครับจนมาวันนี้เราก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับในการที่ โจก็ได้ขออนุญาตแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่แหละก็ได้ทำการ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าถึงโจจะยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ด้วยตัวเป็นๆโจต้องกราบขออภัยด้วยท่านผู้ชมมีแต่วิดีโอมาให้เราดูนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแดดเริ่มไล่แล้วนะครับ ไล่ความหล่อแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า หลังจากที่ คุณป้ากินได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับก็สามารถเดินได้เลยท่านผู้ชมก็ดีตั้งแต่สามสี่วันแรกนะครับก็สามารถเดินได้ นี่แหละครับเราจะใช้สมุนไพรที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสูง ลดความเป็นเบาหวานลดไขมันในเลือดสูงนะครับถ้าหากท่านใดคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ปวดแข้งปวดขานะครับไขมันเยอะเกินไปในการเดินเหินไม่สะดวกเราก็จะใช้สมุนไพร ชาหินฟ้าแลบ ซึ่งเป็นชาชงดื่มอ่ะวิธีการดื่มนะท่านผู้ชม อ่าวิธีการดื่มของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเตรียมน้ำไว้เลยนะครับเราจะใส่กาไว้ก็ได้ท่านผู้ชมเราก็จะเอาหย่อนลงไปในแก้วหรือแก้วใบใหญ่ๆก็ได้เทน้ำร้อนลงไปหรือจะใส่กาน้ำร้อนเลยก็ได้นะครับต่อน้ำประมาณ สามถึงสี่ แก้วนะครับเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานต้องกินเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงหนึ่งแก้วคือกลางวันนั่นแหละแล้วก็ตอนเย็นนะครับหนึ่งแก้วก่อนอาหารประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที กินทุกๆวันท่านผู้ชมกินก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับน้ำตาลก็ลดแล้วนะครับ ก็ลดได้เยอะเลยนะครับเหลือร้อยกว่านะครับบางคนก็เหลือประมาณเก้าสิบถึงร้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับถึงร้อยยี่สิบเนี่ยสบายๆนะครับชาหินฟ้าแลบนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับผม นะครับเราก็จะมีสิ่งดีๆนะครับทุกๆเช้ามาบอกกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องนะครับที่จะมาติดต่อโจหรืออะไรโจก็จะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างบนนะท่านผู้ชมเราก็ดูวิดีโอของคุณป้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับป้านางนะครับที่เดินไม่ได้นะครับก็จะมีนางแบบอีกคนนึงก็คือป้าอีทนะครับคุณป้าอีทนะครับก็อยู่ในวัยเกษียณแล้วก็จะมีไขมันในเลือดสูงด้วยคุณป้าก็ทานได้นะครับลดห่วงยางได้ด้วยนะครับลดอิปิก็ได้ด้วยนะครับลดไขมันลดน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับก็ขอให้นะครับจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็คือคุยแบบขำๆนะบอกว่าเอ๊ะคุณโจ จริงๆแล้วอ่ามันลดห่วงยางได้ด้วยเนี่ยมันลดไขมันได้ด้วยแล้วหลายๆคนก็แบบพูดทะเลนบอกว่าลดอิปิได้ด้วย <laughs> ท่านผู้ชมเราก็เอาว่ากันไปโจต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าหากท่านใดที่เอามาฟังแล้วบางคำไม่สนุกอ่าไม่สนอพอพิงใบหูนะครับบางคนอาจจะรับไม่ได้โลกสวยก็กราบขออภัยนะครับวันนี้ป้านางกับป้าอีทนะครับ ชาหินฟ้าแลบนะครับสำหรับในการเดินของป้านาง ชาหินฟ้าแลบตอบโจทย์นะครับเพียงหนึ่งอาทิตย์ เท่านั้นเองนะครับคุณป้าก็สามารถเดินได้คล่องนะครับแล้วก็อาการปวดก็จะลดน้อยลงไป สวัสดีครับจากโจฮักนะสารคามชาหินฟ้าแลบนะครับในการชงดื่มง่ายๆนะท่านผู้ชมชงน้ำร้อนแค่นั้นเองนะครับ สวัสดีครับ ชะงัดแรกแลครับโรคเบาหวานช่วยลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดสูงนะครับแก้อาการปวดเมื่อยตามแข้งขาของเรานะครับเลือดไหลเวียนได้สะดวกถ้าหากท่านใดนอนไม่หลับก็สามารถหลับได้ด้วยหลับลึก ชาหินฟ้าแลบสวัสดีครับ